Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง 30%มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends PC League of Legends Wild Rift TFT Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่UMGRACHมั่นใจไปเติมกันเลย เป็นตัวช้างรักเย็ดมากบอกกับบอก
They need guidance.
มาละ ถ้าเราจะไป invade อะเราต้องมีอาลีชาม พออาลีชามจะเสร็จปุ๊บ เยนนี่อัพควงมาแล้ว stun ต่อแล้วฉันโคคูณ
เออ พูดถึงอยากรู้เออพี่แจ็ครูปพี่ไซมอนล่าสุดคือมากพี่
โคคูณ เสี่ยวมาก
มันจะมา มันมาเก็บ stun ไว้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
stun เอา ATF ก่อนก็ได้มั้ง
มาตีกูโอ๊ย
อ๋อ
ทีละตัวตีช่วยกันตีทีละตัว
ต่อ คุยอะไรมึงมีโคคูณเอาเป้า
เอาคุ้มป่ะ
รับได้ได้ได้
The spider demands sacrifice.
คือ ทำอะไรน้อง ไปดีกว่า คืออีลิคือคิวคูณคือโง่มาก เว้ยคือ2 คิวคือ
คือสบายเกิน
คิวแล้วแหละ
เมื่อกี้ใครแฟดตันสวยมากป่ะ
ตี หนูแค่วิ่งไป skill 3
I know what lurks in the shadows.
เขาเสี่ยวมาก
ก็มันบนมันได้ส่วน carry เราได้2โอเค carry เราแบก
มันไม่มีแม่ฝั่งมันไม่มีเคลิงโอ้เลยงง
ได้มาไป
<laughs> ก็ยืนตี
ไม่รู้มันเลงใครมันรู้แต่ว่าเมื่อกี้เห็น TF ใกล้ตายพี่ก็เลยลุย
เนี่ยเรียกคนนี้
รถเล็งแจ็คกันอยู่
อืมมะเร็งน็อต
น็อตแฟดเข้าไปไง ไปกันเถอะ
เป็นจุดสนใจเกิน
ตะบันลูเลย
ถ้าเวล3อ่ะได้สักตัวจะได้อยู่ พี่กลัวแกจะโดนแกสมมติว่าพี่จะเข้าใช่ป่ะแกอย่ามาเดินซ้อนพี่นะเพราะถ้าพี่โดดขึ้นไปอะแกจะโดนเฟีย
My true beauty is beneath the skin.
โอเค
นี่แล้วกูเป็น skill charm แล้วกูจะฟาร์มยังไงเนี่ย ตีคลิปปกติ
ว่า เอาไหมล่ะ
แล้วคือเออไอรีเลียมี
พอได้
skill 3อะ
<laughs> skill สามอะเอาอะไรฟาร์ม
ชอบไหมล่ะ
ชอบมาก
โอ้เล่นดีอ่ะ
สู้ๆนะโอ้พี่เดี๋ยวพี่เป็นคนกันวอลวิให้
เบื้องหลังความสำเร็จ
คือมึงเล่นไปเรื่อยกูก็เล่นไปเรื่อยเหมือนกันอ่ะ
Every web a masterpiece.
มึงจะเหวยซับเซตล่างก็แล้วแต่ โอ้ระวังข้างหลังด้วยนะพี่ก็กลัวมันจะมาแกล้งแกเหมือนกัน เวยอัพ3มา
Only
เวยทำอะไรอ่ะ
ทำไมอีวอลวิกมันตีดุเลือดแรงจังวะ วอลวิกไม่มีแฟดนะน็อตทำหมด
ใช่มันดูดเลือดแรงมากมาก แอบกัน พี่มี2 กับ 1เอ้ย3 กับ 2ไม่ใช่2 กับ 1
ฉันตีเพจสู้มันได้ไหมเนี่ย
ใช่นะ ให้มันดันเว็บมา
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้าปล่อยให้คิวเฉยอะไร ปล่อยคิวกูเฉย ก็ดี
ให้เลย
จะเอาใครเอาหรือเปล่าเอาเลย อุ้ยไม่โดน
กลางไม่
แลกกันนะ
พี่ขอโทษนะ
กลางแฟบไปเลยกลับบ้าน
I'm so sorry
เกิดขึ้นกับบอยซ่า
ก็ยังไม่กลับบ้าน
หวาดเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้มันยังไม่มีอันนี้หรอก เอาไหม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 
กลางไม่มีแฟบ
เอา
เดี๋ยวซ้ำอีกรอบได้ไหม
เดี๋ยวพี่ช่วย
มาแล้ว ลูก
นี
สวยไหม่ชอบไหม
ชอบมาก
คือพวกเราโหดกันมากเลยอ่ะ
กดโกดเลย
เว้ยพอมันถึงตัวนะมันจะลนแล้วมันทำอะไรไม่ได้เว้ย
มามา
ให้พี่ช่วยเคลียร์ไหมพี่จะยัด skill ให้
ช่วยเลยช่วยเลย ถ้าไม่พอละ ไม่พอ
อืมเกือบไม่ทัน
สวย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 
โอ้
ไปเลย
skill จะมาพร้อมกันเลย
เกี่ยวใช่ไหม
QW โอ้
คือไม่ได้คิดเลย
ดีที่หันไปสวนไม่งั้นโดนเคาะหัวตายละ
ก็เอาเลยเอาเลยเพราะอยากให้น็อตรอดมากกว่า
สวยตรงกลาง
นี่มันก็ตายเพราะคนนั่นแหละ ผมไม่ตาย
เดี๋ยวพี่จะออก Storm Surge เลยพี่รู้สึกว่าเอา
ถือว่าได้กันคนละคิวกันเลยนะเนี่ย
damage จัดๆไปเลย พี่ได้รองเท้าแล้ว
They have nothing to fear.
ล่าเถี่ยวเพิ่มพลังมากอ่ะ
ถ้าเงินเหลือฝากซื้อ control ด้วยพี่ไม่มีพี่ได้รองเท้าชิ้นเดียวพอดี
ได้
ชีวิตติดโซเดียมเกิน
ชอบอ่ะ เมืองว่าเหรอ
ข้างบนอาจจะโดนย้ำอีกทีนะ
เกือบได้ของชิ้นหนึ่งอ่ะ
ก็อยู่เลนกับใครลาแค่นั้นแหละ คือพี่แจกคิวแล้วยกเว้นมันจะชุละ
อืม
พี่โอ
หมู
ว่ะ โอพี่อ้อมได้ให้นะมันเอามังกรหรือเปล่าวะ
มันเดินแบบหมดเลย
มังกรเพิ่งเกิด
เดี๋ยวไป
เอาแน่ เลยแป๊บหนึ่ง
I know the true path.
โอ้อยู่ข้างหลังไว้นะ
น็อตเดินอ้อมนำแบบ
ไปไม่ได้นะเคลียร์คลิปอยู่
ยังโอเคกลับมาก่อน
ไม่เอาไม่เอา
ระวังตัวเยนอตมันอาจจะรู้ว่าแกเดินไป เยนอตห้าวเกิน
มา
น็อต
น็อตมีของไงน็อตมีของนำไอ้นี่ไงแจ็คฟังมันเกิด
เดินใช้อะไรเนี่ย
ชอบมาบาฮาพพร
มาสิ
ชอบมา
ด้านบนไปเอ้ยตรงกลางเอาได้ไหมแค่คิดว่าเอา
แล้วมา
ได้
They need
ฮะ
guidance.
มันไม่มีไพ่
ถึงมีก็ตันแจ็คไม่ได้
สวยมากสวยมากสวยมาก
ป่วยอีละ
สวยมาก
ตาย
ปล่อยให้แล้วเมื่อกี้แต่ว่าเลสเผาอีกแล้ว
เป็นอะไรอีดอกทอง
เออไป
เอ้ยไม่
ไม่เป็นไร
มึงกลับมาสิมึงกลับมาสิมึงกลับมาสิ
กูเพิ่งได้เลย
แปดเลย
I know
กูบอกเลยนะโถมไม่ใช่เรื่องเล่นนะอีลิทอะ
มันมีอะไร
ข้างล่างมันจะตายแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอามังกรเลย
เออมันเอาเลิฟ มันเอาไวเพิร์
เนี่ยเรามาก่อนแรกอยู่
เดี๋ยวเคลียร์คลิปคันเข้าป้อมก่อนเดี๋ยวไปดู
รอบแรก
เซตไม่มีแฟดมันไม่กล้าทำอะไรเราหรอก
บอยเกิร์
Show them the way to divinity.
กำลังเข้าไปดูให้ เขามีอันติ เออมันเอาอยู่
ความ
สวยไหมอ่ะข้างล่าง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 โอ้โอ้
เฮียมันกลับบ้าน
ช่วยด้วย
โอ้แรกตัวหนึ่ง
มันเล็กอ่อนเนี่ย
สวยมากสวยมากรอดละ
เฮ้ย
สองตัวไม่ใช่ตัวหนึ่งแต่ว่าทำดีมาก
เฮ้ยเอ้ย
เห็นมันวาร์ปมาตอนแรกจะถอยแล้วแหละ
เลนบน เลนบน โอ้โอ้ เลนบนโอ้
วาร์ปมาเข้าไปเลยจบ
สวยมากเยโอเอล
เออ
เลนบนที่แบบกระโดดสกรรมไปหมด
กูอยากจะร้องไห้กูบอกให้มาบอยเกิร์ฟไม่มีใครมา
ไม่ฉันเอามังกรแรกอยู่เมื่อกี้
ไม่ไอ้คนกลางเนี่ย
อ๋อ
กำลังไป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 
พี่พูดได้เหรอ
ใช่ก็บอกว่าเออมาบอยเกิร์ฟ
ไปด้วยไปด้วย
ไม่เห็นได้ยินเลย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยคือ
แกไม่ใส่ใจฉัน
จริง
อ่ะคืออะไร
<laughs> มันติดแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
อ่ะ
แต่มันขนาดนั้นแหละพี่
ดูดเลือดอีกน่า
รำคาญ
อุ้ยอุ้ยยามันได้อ๋อเราได้
จะเป็นอะไรนักหนาเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
มึงเป็นอะไรมึงจะจุดมาอีพวกเหี้ย
ทำไม เอา
เหมือนคนแบบ อารมณ์เสีย
ไม่กลัวหรอก
อะไรนะ damage
เอามาละไอ้พวกหน้าหี อย่าเล่นกับกูนะไอ้สัตว์นรก
ฉันรักโซเดียม
ขอตีรถถังให้มีของ support อยู่ ไปละ นี่สกอร์กูสวยฉ่ำมากโอ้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 ตรงนี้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 
กำลังไป
มานาหมดอ่ะ
เอ้ย
เอามันจะมาเอาปู
เฮ้ย
ชอบแฟด โอ้ระวังลูกวาด มันแฟดละไม่กลัวละ
Every web a masterpiece.
พี่แอบพุ่มก่อน
โคตรแรงมากปลาดอกละ200
มีหวาด ไม่ใช่มีหวาดมันเห็นพี่ก่อนที่พี่จะเข้ามา
แรง มาก
My true beauty is beneath the skin.
เรื่องอะไรอีสัตว์
ต้องออกอะไร
อะไรอะอะไรอะ
ดูเวลหกกูกระโดดทุบหัวไอ้หนอ
มึงทำอะไรกูอะ มึงทำอะไรกูละ โอ้โอ้มีคนดมเมนมีคนดมเมนมาโอ้
สงสัยต้องออก
อยู่บนอยู่บนดอมเป็นอยู่บน
อยู่บน
ว้าว
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
โอ้คือที่จริงใจกับเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาตีเลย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  พี่ยังไม่มีโคคูณเอ้ยไม่ใช่พี่ยังไม่มีโดด
อู้สวยมากพี่แป๊ะ
ชอบไหมล่ะ
สวยมาก
อยากเลียหีให้พี่ไหมล่ะ
ออฟเดอะแกงมาก
สุด
อย่าง
ถือว่าชดใช้กับตาที่พี่เล่นโยเนะแล้วน้องไม่ขึ้น
โอเค
ข้างล่างอยู่ได้สบายแล้วโดนลุมก็ไม่กลัว
ก็รู้ตัวดิ คือไปตามหลับ
เรื่องการต้องการความช่วยเหลือไหมคะ
ได้นะมาได้
เอามาอยู่เอามาอยู่เอาได้เอาได้
มาก็มาได้
เป็นนี่เนี่ยติดเข้าไปควงสวิงเก้ไม่ทันแล้ว
โอ้พี่มีแค่ skill โคคูณแต่กลับดีกว่า
แต่ว่ามันเนี่ยมันเข้าบ้านน่าจะรู้แล้ว
พี่ mana ไม่พอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
โอเค
ร้านเลยเดี๋ยว
กลับกันก่อน เดี๋ยวอี mid lane มันสารแหนเสือกอีก มันชอบเย็ดแกอยู่แล้วแกไม่รู้หรอ
อุ้ยอุ้ยถ้าพี่โดนก็คือ มันไม่กล้าหันมาสิ
กลางตัวนี้มีคน
ถ้าเธออยากจะมา
ข้างล่างกำลังไป ข้างล่างฝั่งนู้นสู้ไม่ได้โอ้ของเยอะมากถึงแม้จะโดนชัตดาวน์ก็ยังสู้ได้อยู่
เพราะว่ามิดเลนได้
พี่พร้อมนะ
เลนล่างต้องไปเจิมเลิก
มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเวยก่อนเวยไม่มีแฟดอ้อมมาเลยเดี๋ยวพี่เข้าให้อ้อมมาเลยอ้อมมาเลยเดี๋ยวพี่แทงให้
อันติ20วิอ่ะ อันติโออีก12 วิ
ระวังไม่เลื่อยมันนะ
นี้สวยมาก
ไม่เลื่อยมันกลับบ้านอาจจะน่าจะหาจังหวะลงแถว
ต่อเลยมีคนอยู่ในนี้แต่ไม่กลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
กำลังไปกำลังไป ไม่มีอันติดเหรอ
สวยมาก
มึงจะเป็นอะไรเฮีย
สวยมาก
บอกแล้วไม่ต้องกลัวคือไม่ต้องอะไรไหมตง
ใครโทรตาต้า
เมียตีมีอะไรไหม
ฮัลโหล
ไม่มีอ่ะ
ว่า
เคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อนเดี๋ยวมันโดนคลิป
บอก กลับเอาดึกเหี้ยมึงบอกมึงกลับตอนนู้นไอ้เฮียกูเล่นแอร์เลย
เดี๋ยวพี่แฟดให้พี่มีของอยู่
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮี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 ย
แต่ว่ามีคนมา
เอออีดอกเออกูเล่นเสร็จเดี๋ยวกูไปหาข้าวกินแล้วกูจะโทรไปแกแล้ว โอเคแกพรุ่งนี้เจอกัน อืม อุ้ย
อันติ5 วิอ่ะเสียดาย ไปแล้วไปแล้ว
ฮี มีวอร์ด
โอ้พี่มีโคคุณ เอาไหมเลยจะกลับ
เธอ
นิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่งก่อนไม่มีหวัด
มันได้ยิน แต่ว่ามันได้ยินผีโอนะเลนบนน่าจะบอก
ไม่ต้องหรอก
นี่
มันเสียงหมาเลยอะไม่เก็ตนะ
เลนบนไม่บอกเฮียอะไรเลย กินหีกูชัดขนาดนี้
โอ้หีอยู่บนหัวพี่ไม่เห็นหรอ
กูรำคาญมากกูออกตัดเลือดแล้วไอ้สัส
อีนี่มันจะหยุดไหม มันจะหยุดไหม
พักทีเถอะ
จะหยุดไหมจะหยุดไหม ตีบ้าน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 กลับบ้านกันเถอะ บอกเลย ถ้ามึงแพ้มึงแพ้สกอร์หาพวกกูเยอะนะกูบอกให้
โอ้ตอนนี้เราคิวกันฉ่ำ
เออมันเอาก็วอยเกิร์ฟ
ไปวอยฉันไปเดี๋ยวฉันไปช่วย
กำลังไป
ก็แบบมังกร
ก็ยังไม่เอามังกรอีกเหรอ คือฉันนึกว่าน็อตตีมังกรอยู่
เว้ย
เพราะข้างล่างเราได้เปรียบไงพี่ก็เลยบอกว่าเออทำไม่ตีมังกร
อติไปแล้วอติไปแล้วไม่มีอติ
ไม่มีทำไม
กำลังไประวังข้างหลังระวังข้างหลัง
มาแล้ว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 
พี่มาแล้วพี่มาแล้วเหมือนกันพี่วิ่งอยู่
นี่
จะหยุดไหม
นี่สตันจากเมืองไกล
อย่าเล่นกับอีลิทนะคะ90นะคะ
ทีนี้กูวิ่งไปมังกรแต่แรก
1-0พูดได้ไหม
ก็ได้แหละเพราะว่าพี่เป็น support ตัวจริงนะ เป๊ะพี่ดักบน แป๊บหนึ่งมันกำลัง ป้อมตรงนี้โอเค
ไว้ของช้าจังเตง
Guidance.
พี่จะดักตรงนี้นะ อะไรครับพี่คริสนาแซ่แต่แชมป์ยูเคไม่ใช่ ไม่ใช่พี่คริสนาพี่คือมิจิโอบ
มิจิโอยูเค
พี่หนีได้ไปเลย
ระวังกลางนะมันอาจจะลงหัวใครสักคนมันไปแล้วมันไปบนแล้ว
มาขึ้น เดินบน
ตาย คือเอาไม่ตาย เราตายแทน กูเสียค่าหัว1,000เพื่ออะไร น้อง
เมื่อกี้หนูคุยกับแม่ด้วยแม่หนูโทรมา
โอ้ย
นอตโอ้ไม่ใช่นอตโอ้ตายไหมไม่ตาย
แม่
โอเค สบายใจ เอาแล้ว มันมีเพื่อนนะ ตรงกลางอะ
ไปแล้วไปแล้ว
มันมาสิให้เพื่อนมันมาสิ
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
อ๋อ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 มึง
มาจริงมาจริงนี่นี่
นี่แน
อายะเตียวสแต็กไม่ทันถ้าเตียวสแต็กทัน
่
เหมือนมาแกตีพลาดไปตี
คือตีอีกทีหนึ่งตายเลย
minion อะไรสักอย่างป่ะเมื่อกี้
ไปตี minion เป็นเหนียว
เขินไป
กด skill 2แล้วตี minion ปะ
ใช่
ใช่
กำลังไป
6 วิ
มึงจะหยุดไหม จบ
สวยมาก
ไม่ยอมตายสักทีอมไว้พ่อมึงตายเหรอ support คิวฉาบอ่ะเริ่มปกติอยู่แล้วเพราะว่าอีลิทนะไอ้โอ้โอ้ โอ้
เละไปหาเลนบน
โอ้อย่าเป็นอะไรพี่มารับเนี่ย
ไม่ถึง แล้วใครเลือดน้อยวะ
มันรู้ว่าตีโอสองตัวไม่ตายอ่ะ
โอ้ เพราะโอ้มีพี่ไง
กำลังไปพี่ มี
มัน
เล่น
อีกไนนะ
วิ่งวน
เวอร์
มันวิ่งวนอยู่อะ
โอ้ตัวนี้มีผลไม้นะ
Pull the strings.
ไม่เป็นไร มีเดือดเลือดเยอะ
จุดอีกไนไปแล้วแต่ว่าพี่น่าจะตายไม่ตาย
อายะไอ
เดี๋ยวพี่หวาดข้างหลังให้
ตาย แกก็อยาก
เนี่ยระดับไหนดูด้วย เอาระดับไหนดูด้วย
ไอ้เดี๋ยวช่วยก่อนเลย อันนี้อาจารย์เจอนี่น่าจะตายจริง
โอ้พี่อยู่นะเกิดอะไรขึ้นวิ่งมาหาพี่ได้
ระวังระวังมิดเลน
รำคาญอะทำไมไอ้เหี้ยนี่มันถึงจังวะแล้วมันก็ติดเลือดแหละ
ลง
ขนาดมันไม่เยอะซ้ำ
<laughs> เข้าเองแฟนเองแปลว่าอะไร
My true beauty
พี่แอบกัน
beneath the skin.
เวล7ค่ะ
มิดเลนหายไปแล้ว
ถ้ามาก็ต้องอันติลงมา
ดันกลางเลย เดี๋ยวไปลิฟต์กลาง
โบะ
พี่ยังอยู่นี่
มารู้ว่ามีโอคนเดียว
ใครมาวะเอาเว้ย
แป๊บนึงโอ้พี่กำลังเล็งอยู่ นิ่งไว้มิเนี่ยมันเยอะ เว้ย
ชิบหายพี่หนูขับขึ้นมาแล้ว
ตามแล้ว
กลางเดี๋ยวพี่ไปช่วยเขาก่อนนะลูก
น่าจะไม่รอด
เออหมุนอยู่หมุนอยู่ควงควง
ตายสักตัวไหมเนี่ย หนี
เลือดเหลือเท่าหิมมด
โอ้เมากลางมาลูกมา
เป็นยังไงพี่หมด
กำลังไป
บนแตกอะ
มึงหาเรื่องกับกูไหมล่ะ
นี่
คือโอสบายมากอะ11ตัวแล้ว
คือสบายเพราะว่าทำเองด้วยนะคือไม่ใช่ว่าอะไรนะคืออย่าบูลลี่ได้ไหม
เอา
คือทำไมต้องบูลลี่โอขนาดนี้โอคือ
โอ้กูรู้
คือ
เดี๋ยวนี้
คือยังไม่ได้พูดอะไร
เมื่อกี้ double kill คนเดียวนะ
เลย คือยังไม่ได้พูดอะไรเลย
จริง คือศพคือ เว้ยทำไม ข้างล่างฝั่งนู้นตายคนละ8ตัวช่ำๆ support carry kill คนละ11คือแปลว่าอะไรพี่อยู่ โอ้เดี๋ยวพี่หวาดแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวโดน เซ็ต9ตัว
คือเละมาก เละ
ตีแรงจังวะ
All make sacrifice.
ไม่เป็นไรนะ
โอเคโอเค ลองตัวด้วย
ไปเอาของก่อนได้เลยอะ
โอเค
อุ้ยเลนบน
ตีแรงมาก เนี่ยขนาดรถออกของรถน้ำเหนียนอะ
ถ้าเราเอาไหวปะ
มันมีฮูเบเกอร์ด้วยเหรอ
ไหว
พี่นำมั้ง
<laughs> มา
<laughs>
I know the true
วอร์ด
มีไหวเหรอ
path.
วอร์ดวอร์ด
กูวิ่งใส่เลยกูไม่กลัวหยอกทอง
อันตีไปแล้ว ในขณะที่เอซับวิ่งใส่เอซีกำลังตี
มึงมาสิอีเหี้ยมึงก็มาสิ
ดาบอยู่
กลางสามตัวไม่ใช่กลางล่าง
สัตว์กูก็ดูเลือดได้เหมือนกันไอ้เหี้ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะพี่รอมันร้องกรี๊ดไง
หายนะ
พี่ก็รอช่วยโออยู่เต็มที่อ่ะ
เลิศเวอร์
เดี๋ยวเอามังกรกัน
ออกอันนี้สิออก
ได้เลย
ถ้าไลฟ์ครั้งที่4เราจะเปิดหน้าให้ดูใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะ
Trinity Force
เนี่ย
ไลฟ์ครั้งที่
เปิดพีให้ดู
400,000 ค่ะ
ไลฟ์ครั้งที่ 40,000
พี่แจ็คไอ
5,000
เขาเรียกอะไรนะ
225.05
Thunderlord กับไอ Trinity Force มันไม่ทับกันใช่ไหม
เอานี่เร็ว ไม่นะถ้าซับกันมันจะไม่ให้ออกมั้ง
มีติดด้วย
หลบหลบหลบพี่นำให้ป่าแกไม่เกิดอะเฮ้ย
อืม
ล้อเล่นกูไหมสัตว์ มัน teleport ลงมามัน teleport ลงมาแสดงว่าข้างบน มี TF ตัวเดียวไม่กลัวรอมังกรเลย
โอ้ยมันโบ๊ะเลยเปิดแบบเสือกจริง
ผัด
พี่อยู่
โอ้พระเจ้า
รอช่วยอยู่รอช่วยอยู่โอตีไหวโอตีไหวช่วยโอให้ช่วยโอก็พอลงไปเลย
มาละ
ไอ้เหี้ยหมากัดกูไอ้เหี้ยหมากัดหีคอย
ไอ้เหี้ย
ๆนี่ตีเฉยๆอะ
โอ้หมากัดหีพี่
อุ้ยกูร้านมังกรด้วย
อุ้ย
ก็ทำดีนะไปเป็นหน้าที่สิ่งมันควรทำได้อยู่แล้วนะจริงๆพูดเถอะ
ใช่แต่มันเป็นสิ่งที่เราทำได้ครั้งแรก
พี่ภูมิใจในตัวน็อตมากมันก็จะมีครั้งต่อๆไป
In the shadow.
ใช่
น็อตเริ่มพัฒนาแล้วการร่างกายร่าง evolution
กำลังพัฒนา
เหมือนประเทศไทยตอนนี้เป็นประเทศที่กำลัง พัฒนา
ด้อยพัฒ
เฟซทำอะไรอะเกิดมากนักหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่โอ้อะ
โอ้ ย
อุ้ยอุ้ยเตง
โอเคลาแล้วนะลูกบ๊ายบายนะ
เตง
ล่ะ
โอ้โหคือดูเกิน
มันไฟ ถ้ามัน
ดูแลเขาเกิดขนาดนั้นน้อง
ลองโดดมาดู
เอาไหมกำลังไป
อันตีสิว
มันโดนใครไป
หนีหนี
ไม่โดน
หนี
ผิด
แต่พี่ให้
อืมต้องเคาะหีเลย
เห็นไหมล่ะ
ชื่อหัดหัด
เละพูดได้คำเดียว
หัดชื่อหัดหัดเสียกูน่าเกลียดมาก
พี่แจ็คก็เปิดหน้าอยู่นะคะตอนนี้นี่คือหน้าจริงของพี่แจ็คค่ะ พี่แจ็คคือมาจากชนเผ่า Potato Girl
โคตร
โอปลาขวานไปอะ
กลับบ้านกันเถอะพวกเรา
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปเอาบาลอนเลยก็ได้นะตรงไปเอาบาลอนเลยก็ได้นะ
ได้
ทีเอฟจะเปิดมองมาเย็ดกูปะเนี่ย เอาเลือกก่อนมาเอามา เดี๋ยวพี่ยืนให้ไปเลย โอ้แล้วไอ้เหี้ย ไปกันเถอะพวกเรา พวกเรามันดีมทีมมาก
แต่เฟซมันเยอะเลยอ่ะ
มาละ เออ
กูชิบหายแล้วกดผิด
คือ
จะกดฮิว
คนฮิวทำไมอ่ะมี skill heal ด้วยหรอมาถึงอะไร
It's alright.
เทียบเดี๋ยวเจอกู
ครับเอ้ย
เดี๋ยวเจอกูอีเกือบล้านละเฮ้ยข้างล่างเดี๋ยวเจอกู
อันติคู่ อันติคู่ค่ะแม่ง
เพื่อนเพื่อนอยู่ไหน
กำลังไป ถึงละ
พร้อมหลัง
เดี๋ยวเจอกู
My true beauty.
เฮ้ย
ว้า
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มันแซ่บเหรอ
บ๊ายบาย
เอาไปเกตี้ตุยตู
เราจะตายแล้ว
แซ่บเหรอพวกนี้มันแซ่บเหรอ
คนวิ่งมาแล้วไม่รู้ไปก่อน
คือลาแล้ว
มานาพี่ไม่พอใช้เลยอะ มานาของพี่ไม่พอใช้ โอโกชาริตี้หน่อยได้ไหม Thank you so much ไม่ต้องกลัวโอพี่หวาดให้ข้างหลัง
อุ้ย
โอฟาด2 นาทีก็ตายแหละแกไม่มีควงหรอคือแฟดเลยหรอนี่แน่ เป็นอะไรอ่ะ ว้ายช่วยด้วย รอดแล้ว ขอบคุณมากนะโอ้ที่เป็นห่วงพี่พี่เราช่วยโอ้โอ้สายเป็นห่วงพี่น็อตไม่รู้ทำอะไรอยู่เมื่อกี้
ไม่มาดุมาดุ
พี่เราช่วยอยู่
ถ้าได้ไออีนะโอ้โหปาทีควยบุบอะ
มึงจะมาไหมไอ้เหี้ยกูตีมึงนะตีมึงนะมันมาแล้วมันมาแล้วเอาช่วยด้วย
มันยังไงอ่ะ
อะไรอะฮะ ฮะ
สตัน
กำลังไป
คือมึงจุกเหี้ยอะไรข้างไหนไอ้สัตว์กูมีอีกไหนขายเย็ดแม่ โดนไปเหอะน้อยแกเป็น fighter นะ
อะไรประมาณนั้น
เกมง่วงเกินอ่ะ
See I got the money touch ซูจินมาเธอ
พอปาทีหนึ่งเหี้ยมันใจ
โดน
อือหืออื้อหือ
โอ้ยจะตายแล้วอ้ายเช็ดอ้าวอ้ายขี่ระเบิดขี่ระเบิด
เป็นไงบ้างพวกแก
ขี่ระเบิด
เว้ยไปแล้ว11ตัวเฮีย report ก็ติดค่ะกูจะบอกให้ ทำไมเราเล่นเลือดขนาดนี้ล่ะโอ้
มีคนเราสวย
ข่าวแล้วอ่ะเกมแล้วแบบ
มังง่อยมังง่อย
คือ นั่นครับถ้าไม่อยากน่าเบื่อไปเล่นเลนบนจะเป็นแบบนั้น
นี่คือไม่น่าเบื่อ
แต่ว่าแอลอ่ะแบบเขาเรียกอะไรมอนมันจิตใจดีนะถ้าเป็นโดต้าเดินผ่านลุมตีกูเลยนะกูยังไม่ทำอะไรเลย
ไปไหนอีสับจะไปไหนอีเหี้ย
ลุยแม่งดี
เอ้ย
ฮะ
กดเลย
เอา เกิด
I can show them the way to divinity.
อุ้ย
ตายค่ะยุ้ย
อีเวย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยหมดกันดี
เสียงมามันพักๆนะเมื่อกี้นี้
ไม่ตัดเลย
I know what lurks in the shadows.
ว่าเธอ
มึงมาดิ
รัก
มึงมาสิว้ายมันจะแฟด เอา
เฮ้ยเอา
หนีหนี
หนีสวนเลย
อืม
หนี ชอบแบบไอ้โอ้อย่าทำโอ้นะอย่าทำโอ้พี่โดนกัดแทนโอ้พี่โดนกัดแทนโอ้
ขอบคุณมาก Oh my god น้ำแตก เจนมา
สตันให้โอ้
กูโลละ
ลาแล้วอ้า
เป็นไงโอ้เป็นไงบ้าง
ผีแหกแล้ว
คือพี่ทำไมเล่นเลิศขนาดนี้ พวกแกจะจบไปหรอด้านสามทางไหม
อะไรเนี่ย
คือ
ไหวมันทำอะไรไม่ได้มันก็ต้องอันตีทิ้งอย่างนั้นแหละแกดูสกอร์มันซีของมันน่ะ
อะไรเนี่ย
ถ้าเจอนักเลงอยู่เรียนไหนก็รอตีนะเจ
ปังจัง นี่
เห็นไหมไม่น่าเบื่อก็เลยต้องเปิดเองข้างบนพี่กำลังไปสอนข้างหลังมีคนมาข้างหลังมีคนมา
กันนะ
วิ่งมาทาง
ปล่อยคลิป
ด้านซ้ายพี่กำลังไปรับอยู่ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาอย่าเพิ่งตาย
ตัวใครตัวมันแล้วกัน
เป็นไงพี่มารับแกนะเนี่ย คือพี่ฆ่า TF แหละจริงๆพี่ก็ไม่ได้ตั้งอ้าว ช่วยด้วย คือกูตายเหรอน้อง หน้าหี่มาก
จริง
ทั้งคู่ค่ะไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย
เลือดไม่พอใส่
เออเลือดไม่พอ skill ก็ไม่มี
เลือดไม่พอกูจอเทาค่ะ
เออพอ
เสีย shutdown ด้วย 1,000 บาท
ครั้งนี้จะมี
เลือดไม่พอแต่กูจอเทาค่ะ คือถ้ากูเห็นแบบ skill แอะสวนกลับมาสักนิดนึงนะกูจะยังพึงใจอยู่ถ้ากูตายกูจะบอกเอ้ยหนีไปไม่มีวิ่งหน้าตั้งไม่สนใจ คือ
กำลังรอ
กูก็จะไม่สนใจเหมือนกันค่ะกูจะจำไว้กูจะจำไว้ในใส่ใจเอาใส่ห่อ
บนอยู่
คือกลับมาโดน
My true beauty is beneath the skin.
โดดโดด
อยากลอง damage อะ
ใช่ไหมหน่อยไหม
เพราะว่า
มาลองกับบาลอนนี่มา
โอ้รอโอปาใส่คลิป1,600อะ
มาเอาบาลอนนี่มาลูกมา
น่ากลัวไหม
มาเร็วหนูโอ้มาเร็วมา
ดูเหมือนเลือดเปิด
แล้วตัวเองดีสุดไม่เกินจริงจริง ไม่มีพิษชีวิตเออไม่ดูกูด้วยกูไปละ มาแล้วเป๊ปอย่างน้อยเป๊ปก็
ตีเล็กแล้ว
ตายไปพร้อมกับพี่
มาช่วยกู มันหนี
They need
จบ
guidance.
จ้าเอ๋
TF วัดไปตรงนั้นพี่เคลียร์วัดอยู่
อุ้ย ตีแรง
โอ้โห
พี่ออมมาข้างหลังนะถ้าจะเอา
Them down.
ออกมาก่อนหนีก่อน
เอ้า
อุ้ยยั่ว
สวยมาก
พาไปโดนด้วยเหรอ
ใช่ใช่โดน เลือดมันก็ไม่ได้เยอะนะ หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ได้ดูเหมือนกัน
เมื่อกี้ไล่ตบบอวิกโอเห็น
หนูได้แต่สองหนูนี่มีเงินอยู่2,000
กดเลยกดเลย
จริงขอให้อยู่อย่างทรมาน
เฮ้ย
ขอให้ชีวิตนี้ไม่มีเรื่อง
แม่มึง
ที่ดี
อย่ามาเก่งกับกูนะอีสัตว์
แม่มึงแม่มึงแม่มึง
ๆไปเถอะพวกเรา
เลยเหรอ น็อตวิ่งไป ไม่วิ่งละ
แม่มึง ก็ได้รู้แล้วว่าแจ็คใครเรสกว่า แจ็คอุ้มแกล
ไม่มั้ง
ตัวอีเหวยมานี่อีสัตว์
15 ตัวกด report ปุ๊บติดเลย น้อง เป็นที่อะไรวะ เก่งนัก
When I touch her, kiss her.